สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับล่าสุดนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมานะครับช่วงนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็หลังจากที่ ได้โดนให้ออกจากราชการไปแล้วนะครับก็ยังไม่ได้กลับเข้าไปนะครับก็พูดถึงนะครับในช่วงขณะนั้นนะครับก็ล่าสุดที่มันมีข่าวมาล่าสุดก็น่าจะเป็นปมชั้นสิบสี่นะครับว่า คุณ คุณนายกทักษิณเนี่ยอดีตเนี่ยอดีตนายกทักษิณเนี่ย ได้ ป่วยจริงไหมนะครับที่ว่าไปอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจน่ะ ได้ป่วยจริงไหมก็ได้มีการเชิญให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย เข้าไป เขาเรียกว่าอะไรให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า จริงๆแล้วคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไหมเพราะว่า อ่า ก็จะมีทาง พลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็คือท่านเสรีเนี่ย ก็ได้มีการ อ่าเขาเรียกว่าร้องร้องร้องทุกข์กล่าวโทษไปทางปปชนะครับว่าให้ตรวจสอบหน่อยว่าป่วยจริงไหม นะตอนนั้นก็ก็จะมีลิสต์รายชื่ออยู่ตอนนั้นที่สามารถเข้าได้แต่ก็ ท่านเสรีก็บอกก็ทำไมถึงเข้าได้แล้วตอนนั้นได้มีการตรวจสอบมีการ อ่า มีการ เขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานควบคุมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า ทีนี้ ก็เลยมองมาถึงว่าอ้าวถ้างั้น อ่าได้ป่วยจริงไหม หรือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าไปเขาเรียกว่าใน ราชทัณฑ์ ทีนี้ก็เลยมีมีว่าอ่าก็มีการเรียกอ่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยให้เข้าไป ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาทางปปชนะ อืม แล้วก็ทีเนี้ย ก็พูดง่ายๆว่าบิ๊กโจ๊กก็ไปเกี่ยวอะไรใช่ไหมก็ตอนนั้นน่ะบิ๊กโจ๊กก็เหมือนแบบ อ่าในช่วงที่อ่า อ่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยอดีตเนี่ย ก็ก่อนหน้านั้นก็เคย เคยไปขึ้นไปเหนือใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะอ่าคุณทักษิณก็ก็ไปเหนือเหมือนกันใช่ไหม แล้วทีนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ น่าจะได้รับคำสั่งจากบิ๊กต่อก็คือเป็นผบตรตอนนั้นว่าเอ้ยให้ไปดู เรียกว่าให้ไป อำนวยความสะดวกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ว่าให้ไปอำนวยความสะดวกหน่อยตอนนั้นบิ๊กโจ๊กยังไม่ไม่ได้โดนออกจากราชการนะ ยังทำงานอยู่ให้ให้ไปอำนวยความสะดวกหน่อย อืม เสร็จแล้ว หลังจากนั้นคือกลับมาก็ให้ หลังจาก มีประเด็นมีอะไรกันก็ โดนย้ายไปสำนักงานนายกแล้วก็อ่า บิ๊กต่ายก็ขึ้นเป็นอ่ารักษาการแทนผบตรใช่ไหม บิ๊กโจ๊กก็ถึงได้ให้ออก เขาเรียกว่าอะไรออกจากราชการไว้ก่อนนั่นแหละ ทีนี้ ก็เลยเป็นอาจจะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือเป็นระดับเป็นรองผบตรก็น่าจะเหมือนว่าว่าน่าจะมีข้อมูลหรือว่ามีอ่า น่าจะมีอะไรที่ว่า ข้อมูลอะไรเงี้ยที่สามารถว่าเออ ว่าเนี่ย อดีต อดีตนายกเนี่ยคุณทักษิณเนี่ย สรุปแล้วจริงๆอ่ะป่วยจริงไหมหรือว่าป่วยทิพย์อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่า อ่าทางท่านเสรีอ่ะก็ ก็เคยมีพูดพูดกันเกริ่นมาว่าอ่าก็ น่าจะบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าจะเข้าไปให้ข้อมูลกับทางปปชแล้วล่ะอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่า ให้มองดูว่าตอนที่คือพูดง่ายว่าบิ๊กโจ๊กเคยอยู่อยู่กับนายกมาหลายอ่าสมัยคือหลายสมัยใช่ไหมคือพูดง่ายว่าตั้งแต่ตอนบิ๊กอ่าลุงตู่เป็นนายกใช่ไหม อ่าแล้วบิ๊กโจ๊กก็กลับเข้ามาเป็นตำรวจใช่ไหม เสร็จแล้ว พอมาเนี่ย ยุคยุคของเพื่อไทยเนี่ย อ่าท่านอ่าคุณเศรษฐาเนี่ยขึ้นเป็นนายกเนี่ย ก็บิ๊กโจ๊กก็มาโดนเนี่ยออกจากราชการเนี่ยก็ คือยุคยุคเพื่อไทยนี่แหละใช่ไหมก็เลยให้มองว่าเออถ้ามีข้อมูลอะไรก็คือแบบไม่ต้องไปเกรงกลัวมันนะคือแบบว่าให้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 ข้อมูลเขาไปอะไรเงี้ยทางปปช คือถูกผิดก็ค่อยไปว่ากันเพราะว่า คือ มันจะมีช่วงล่าสุดอะทางทางด้านคุณคุณสนธิเนี่ยที่ว่าออกมาเดินถนนออกมาอะไรว่าเอาข้อมูลทั้งหมดอะเอามาให้ทางปปชเนี่ย เพื่อที่จะตรวจสอบว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณเนี่ยเขาป่วยจริงไหมเขา ที่เข้ามา อ่าในโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยเขาป่วยจริงไหมคือคือแค่แค่เหมือนว่าว่า คืออยากจะให้ชัดเจนว่าป่วยหรือไม่ป่วยใช่ไหมตรวจสอบมี ข้อมูลมีอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิด ไม่งั้นก็จะกลายเป็นเหมือนแบบบรรทัดฐานว่าเออถ้าเป็นคนจนธรรมดาคือโดนโดนจับติดคุกหมดใช่ไหมแต่พอเป็นคนรวยหรือว่ามีอำนาจอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าโดนเพิงเฉยหรือว่าช่วยเหลือกันคืออยากจะให้เป็นบรรทัดฐานนะคือที่ดูข่าวล่าสุดนะ ก็แค่อยากจะตรวจสอบแค่อยากจะรู้แค่นั้นแหละว่าจริงๆแล้วได้ป่วยจริงๆไหม อ่าถ้าถ้าถ้าป่วยจริงก็โอเคจบเรื่องนี้จบก็คือก็คือแค่อยากจะให้ตรวจสอบเฉยๆแล้วก็ทาง อ่าพูดง่ายๆว่า ทางทางคุณสนธิเนี่ยคือเขาก็พร้อมที่จะเดินลงลงถนนอยู่แล้วอ่ะจากที่ดูข่าวนะเขาพร้อมที่จะเดินเดินลงถนนอยู่แล้ว คือทีนี้ เราก็มามองกันกันในมุมมองว่าทางอ่าคุณ อ่านายกเนี่ยทางนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือคือมันต้องแยกกันนะคือเขาเขาทำงานใช่ไหมคือเขาทำงานเป็นเป็นนายกเนี่ยใช่ไหมก็แยกกันคือคือในส่วนของทำงานเขาก็ทำงานของเขาเป็นหน้าที่มีอ่าเป็นถึงนายกเนี่ยนะ เขาก็แยกกันนะอย่างคุณทักษิณเนี่ยเป็นพ่อใช่ไหม เขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่าการเมือง ไม่ใช่เขาไม่ได้มายุ่งอะไรเกี่ยวกับการทำงานของนายกใช่ไหมแต่หมายถึงว่า เขาก็มีการไปออกปราศัยไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือจะเกิดผมไม่ได้เข้าข้างแต่จะให้มองเห็นว่า ก็เหมือนอย่างอีกพรรคหนึ่งอ่ะอ่าอย่างสมมุติอ่าทางคุณธนาธรเนี่ยใช่ไหมก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวอะไรกับ กับนายกไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นอะไรเลยก็คือเขาก็ไป อ่าช่วยปราศัยไปพูดเรียกคะแนนเสียงอะไรก็คือคือเขาก็ทำได้ใช่ไหมแต่ทีนี้บางคนถ้าเกิดคนไม่ชอบก็จะมองว่าเอ้ย คุณทักษิณเนี่ยครอบงำ รัฐบาลชุดนี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้คือเราก็มองมองกลางๆไว้เออคือแบบมันมันต้องแยกให้ออกมันไม่เหมือนกันต้องแยกให้ออกนะครับ คือทีนี้ส่วนตรวจสอบก็ตรวจสอบไปใช่ไหม ผิดถูกผิดยังไงก็ว่ากันไปตรวจสอบไป แต่แต่ตรงนี้ก็คือคือเขาเป็นพ่อลูกกันอ่ะมันก็ปฏิเสธไม่ได้ไง ก็นั่นแหละครับก็อยาก อย่างตรงเนี้ย อ่าอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าโอกาสที่จะได้กลับไปเนี่ย คือ ผมไม่แน่นะถ้าสมมติว่ารัฐบาลชุดนี้ถ้าเกิดเขา อีกกี่ปีอะฝ่าเขาจะเลือกตั้งใหม่แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้นะสมมติชุดนี้เขาไม่ได้อย่างเงี้ย หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กอาจจะได้กลับหรือเปล่า อาจจะได้กลับรัฐบาลชุดหน้าหรือเปล่าหรือยังไงหรือหรือจริงๆแล้วบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ผิดตั้งแต่แรกก็ถูกกล่าวหาไปก็ต้องรอดูทางปปชด้วยว่าปปชจะยกคำร้องเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าอย่างที่ท่านเสรีเคยเกริ่นมาไว้บอกว่าเออคือพูดง่ายๆว่า ไม่ต้องไปกลัวก็คือมีข้อมูลอะไรก็บอกทางปปชไปเลยอะไรเงี้ยอืม คือมันจะกลายเป็นเกี่ยวกับเรื่องตำรวจกับการเมืองมันมันจะมาควบควบกันได้อะมันจะมาอยู่อยู่ด้วยกันแล้วตอนเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์แนวทางหรือว่าเป็นการวิเคราะห์ว่าเออความความน่าจะเป็นใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายใครว่าคนนั้นไม่ดีหรือไม่ดีเราก็พูดในในในสิ่งที่เรา เห็นในการที่ว่าเขาเอามา ทำข่าวมาอะไรแล้วเราก็เห็นเนี่ยเราก็เป็นประชาชนธรรมดาที่เราก็เข้ามาฟังเข้ามาดูอะไรเงี้ยว่าเออ มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องไปกันทั้งหมดอ่ะก็เป็นเรื่องจริง บ้างหรือจะไม่จริงบ้างเราก็ต้องฟังแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้ออก ก็ต้องมองมองมองให้ออก ก็ เอ่อ คือพูดง่ายว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เกือบสองปีแล้วนะใช้เวลาเกือบจะสองปีแล้วนะเนี่ยยังก็ยังไม่ได้กลับก็ช่วงนี้ก็ยังเงียบๆก็ ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปแต่ถ้าได้กลับมาแล้วได้มาทำงานเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าท่านก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็เก่งในเรื่องการสืบสวนสอบสวน ยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับอ่า เขาเรียกว่าทุนจีนสีเทาอะไรเงี้ยก็ท่านก็ถนัดเลยพูดง่ายๆว่าเก่งเก่งในเรื่องนี้เลย ก็นั่นแหละครับก็ พูดง่ายๆว่าใครๆก็อยากได้คนเก่งๆมาทำงานใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตำรวจท่านอื่นไม่เก่งนะก็คือเก่ง คือพูดง่ายๆว่ามาถึงจุดนี้แล้วทุกคนเก่งหมดนะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะติดตามกันต่อไปถือว่าแทบจะเป็นเหมือนซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับก็ ใครถูกใครผิดตอนนี้มันคือมันยังไม่มียังไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะว่าก็เป็นถูกกล่าวหาน่ะ คือถ้าผิดจริงๆคือนั่นแหละอ่าโอเคต่างคนต่างแบบอย่างทนายตั้มเนี้ยติดคุกติดอะไรไปแล้วเอออย่างนั้นนะผิดอาจจะผิดจริงหรือยังไงก็ว่ากันไป นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ